พาไปดูปั๊มไหมครับ
ไปดูปั๊มข้างหลังครับ
ผมเปิดเนี่ยมันเย็นสุดหรือไม่ไง
อะไรฮะ
เอ๊ะคันนั้นน่ะ ที่แล้วเราเราไอ้ปรับไปทางตัวที่เขียวมากๆเนี่ยมันจะเย็นมากเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
โอ้งั้นผมว่าผมไม่หนาวจังครับ
<laughs>
ผมผม
ปรับแอร์เยอะสุด
ไม่ใช่ผมเข้าใจว่ามันแบ่งเขียวแบ่งแดงไง
ไม่ไม่
อ่า
ผมก็นั้นก็ตั้งเหมือนกับเราปิกอัพไงมันจะขึ้นไปงี้ไหมตาม
ก็ ไอ้พี่ นะ
อ่า
เข็มนาฬิกาไหมล่ะ
ครับผมครับผมใช่
ผมก็ไปทางสุดแท้ๆมันเป็นหนาวสุดเลย
มันเปิดน้ำยาแอร์ครับ
อ๋อ
อันนั้นก็คือหนึ่งสองสามสี่ก็คือลมลมแรงไงลมแรงไงครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวออน
ครับครับ ถึงว่ามันมันเย็นจัง
ครับผมได้แล้วได้แล้วครับ
ดีแล้วพ่อร้อน
ก็ตาม step แหละครับเพราะว่าผมผมกลัวอย่างเดียวเขาคือกลัวว่า เวลาที่มันตู้ตู้มันชื้นเนี่ย ว่ามันไปฝุ่นมันอยู่กับฝุ่นเนาะ
ครับ
มันไปมันไปจับจับเนี่ยมันแอร์มันจะไม่เย็นนะครับผมก็เลยจะให้ไล่ก่อนก็คือว่าอย่าเพิ่งไปเปิดน้ำยาแอร์ก็คือสวิตช์ on off เนี่ยให้มาทางให้มาทางให้มาทาง off ก่อน
ครับ
แล้วก็บิดมาทางหมายเลขสี่ขึ้นมาเป่าสักประมาณหนึ่งนาทีครับให้มันความให้มันให้มันเป่าก่อนมัน มันจะทนครับพวกนี้นะครับ นะครับสังเกตดูว่า อ่าด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับหกเจ็ดหนึ่งสองแล้วนะ ที่ที่ที่ว่าเอาน้ำมันไปรวมกันเป็นร้อยลิตรเนี่ย อ่านอกจากว่ามันจะมีด้านขวาแล้วอีกปั๊มปั๊มปั๊มไฮดรอลิกมันด้านขวามือตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เราเห็นใช่ไหมฮะด้านขวานะ อ่ารุ่นนี้มันจะมีด้านซ้ายด้วยครับ
โอ้อยู่ข้างในเลย
ครับผมมันรุ่นนี้มันจะมีด้านซ้ายด้วย
โอ้มันมืดเนาะมองไม่เห็น
ครับผมด้านซ้ายด้วยน้ำมันที่มันได้ออกมาเป็นร้อยลิตรเอาไปใช้ตรงไหนนี่ก็คือน้ำมันนี่แหละครับเอาน้ำมันไปใช้ตรงนี้แหละนะครับ อ่าของเราเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ ยี่ห้อเก่าๆนะครับยี่ห้อเก่าซึ่งซึ่งซึ่งมันมันซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ของเราเนี่ยมันมีชุดนี้มันเปลี่ยน ตัวนี้ถ้ามันรั่วเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยครับ คือผมก็เข้าใจนะว่ามันหลายคนเนาะแล้วก็เอาทางลูกลูกน้องจากต่างประเทศมาด้วยเขาก็ไม่รู้กับเราอะนะ
เนี่ย
จับมาได้ก็ จับยัดเลยจับยัดยัดไปเอาไปยัดเลยเนาะทั้งดินทั้งอะไรทั้งดินทั้งอะไรไม่รู้เอ้าผมไม่ได้ซื้อเนาะเออก็จับยัดเลย มันมีแรงอัดอยู่ครับมันมีแรงอัด แรงอัดที่ปลายสายอยู่ แรงอัดที่ปลายสายอยู่แล้วเขาไม่เอาแรงอัดที่ปลายสายออกเขาไม่ทำความสะอาดเนี่ยปุ๊บไอ้นี่ก็มีแรงอัดอยู่ มันก็ต่างคนต่างดันลูกยางข้างในมันขาดครับ
อืม
ฉะนั้นนะครับวิธีการก็คือดับเครื่องเลยนะแล้วก็คลายคลายคลายให้มันคลายให้มันมันไม่ไม่มีแล้วมันไม่มีแรงดัน
อืม
ในทั้งสองต้องคลายนะป๋ารถเก่าของป๋าก็เหมือนกันคลายนะครับคลายแล้วก็ให้มันฟรีอ่ะให้มันไม่มีตัวตัวตัวนี้ให้มันไม่ให้มันมีแรงดันนะครับแล้วก็ที่หัวสายเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็ไปจิ้มกับเหล็กอะไรให้ให้ให้น้ำมันมันออกก่อนให้มันไม่มีน้ำมัน
เหมือนก็เหมือนเหมือนรถรถรถสิบล้อดำนี่แหละ
ครับผมใช่ครับ
ถ้าไม่งั้นมันจะยัดไม่เข้าต้องกระแทกกระแทกให้น้ำมันออกสักนิดนึงมันจะใส่ง่าย
ยัดไม่เข้า ครับผมนะฮะนะครับ
อืม
เหมือนกับมันอัด
มันมันครับแต่แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะรั่วใช่ไหมป๋ามันจะชอบรั่วใช่ไหมเพราะว่ารั่วนี่อาการอย่างนั้นเลย
อัดอยู่ ครับ
ตับมันยัดเลยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาให้ผ้าเช็ดนะครับแล้วก็เวลาไม่ใช้งานก็ปิดไว้อย่างเงี้ยเก็บมันไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะออกมาก็คือน้ำมันไฟไปบวกก็ไฟขึ้นก็ร้อยลิตรเนี่ยเอาไปใช้งานตรงนี้ก็อันนี้อันนี้ก็คือตัวนี้เวลายกขึ้นก็ก็ตัดมาเป็นของระบบหางเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะ ที่ผมเพิ่มเติมให้ป๋านะตอนนั้นป๋ายังไม่มี ในการใช้ Power Hero นะก็เครื่องมือที่มันเป็นอยู่กับแนวระนาบดินนะครับ
ครับ
ถ้าสังเกตดูว่ามันจะมีมันจะมีตัวเนี้ยฮะอย่างเงี้ยไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเขาเขาออกแบบมาว่า ให้เครื่องมือเนี่ยมันมันแนบไปกับดินไป ไม่ให้มันแบบว่ายกไปเลยให้มันไปมันทำงานได้ดีไปนิ่งไปเลยนะครับ แต่ถ้ามัน กลับมาขวางเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับแบบว่าไอ้ตัวต่ำมันก็ไม่ได้โดนตีไงมันก็มันมันมันก็ค้างกับหางไปอย่างเงี้ยมันก็ค้างหางไปมาแต่ทีเนี้ยมันมันมันจะวิ่งลงวิ่งลงไปอย่างเงี้ยมันจะไปตามอย่างเงี้ยไปตามเครื่องมือนะครับ
อ๋อครับ บางทีล้อเหยียบดินสูงไปเลยมันก็จะมีการตาม
ใช่ครับผมแต่ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยเราป่ามัน
อืม
ครับ
จะช่วยเรานะครับให้เราไปปรับตั้งถ้ามันเป็น power hero หรือว่าไอ้ slasher ที่ที่เรามีหรือว่า rotary นะครับให้เราเป็นให้เราเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งแมสซี่เองเนี่ยผมก็ยอมยอมรับอยู่ว่าเขาเขาทำรูสล็อตหรือว่าเราทำรูสไลด์ตัวนี้ให้มาให้ลูกค้าเนี่ยเกือบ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 ทุกรุ่นนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะกลับมาในเรื่องของเวลาที่เราจะกลับมาในเรื่องของทางใช้งานที่มันเป็นงานไถเราก็กลับมาให้มันให้ให้อีกด้านหนึ่งมันอยู่ให้มันขวางนะครับให้มันมาขวางนะครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้ ก็หลักการในการก็คือทำงานทำงานคนเดียวนะครับหลักการทำงานคนเดียวก็คือตัวนี้ก็สามารถยืดกดได้แล้วก็ยืดยืดลงได้แล้วก็ ตัวนี้ก็ อ่าขึ้นลงขึ้นลงได้ก็คือวิธีการก็คือ วิธีการก็คือกดขึ้น กดลงขึ้นลงขึ้นลงสามรอบแล้วก็กดแช่ไว้มันจะค่อยๆขึ้นนะครับมันจะค่อยๆขึ้นอ่าแล้วก็วางมันก็วางมันก็จะค่อยๆวางนะครับตัวนี้นะครับ
ใช้ใช้ใช้งานแล้วอันนั้นคันนั้น
ได้ไหมดีไหม
มันจะใส่ได้ง่ายคนเดียว พร้อมใส่ได้ง่ายเลย
<laughs> ง่ายเลยป๋าไม่ต้องไปเรียกคนอื่น ใช่ไหมครับ
ได้ง่ายเลย
อ่าถ้าป๋ามีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันใหญ่ป๋าก็เอารูป๋าก็เอารูไอ้สลักข้างในที่มันบูทข้างในออก ที่มันสลักตัวใหญ่อะครับป๋าตัวใหญ่มันก็มีสามารถใช้งานได้ในตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้มันสามารถตีออกได้นะป๋า
อ๋อเขาเป็นบูธนะเป็นบูธไว้ใช่ใช่
ถ้าเป็นบูทครับ
อ๋อ
อ่าเป็นชัดทีครับผมมันเป็นชัดทีให้ได้นะครับมันสามารถมันทำเป็นชัดที
แต่นี่มันทำปกติทั่วไปเหมือนรถสากลทั่วไปใช่ไหม
ครับผม
แต่ถ้ามีอุปกรณ์ใหญ่ต้อง
ครับ
ใช้ได้อีก
ครับผม ไอ้ตะกี้เนี่ย โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตที่ที่ที่อยู่ในนั่นน่ะโอ๊ต
มีครับ
ในกล่องเครื่องมือโอ๊ต ผมยืมนี่แป๊บนึงตัวนี้ที่เราให้มานะครับตัวนี้ที่เราให้มาเนี่ย ให้มาคือมันหกร่อง มันจะหกร่องไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็น safety อยู่ในตัวนะป๋าที่ว่าผมเห็นนะนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือทำไมเขาต้องทำให้มันเป็นแบบเป็นน็อตอย่างนี้เพื่อให้เปลี่ยน คือมันมีเครื่องมือบางอย่างมันบางบางบางเจ้าโอ้ใช้งานโหดมากไม่มี slip clutch ด้วย ผมให้เขาให้น็อตตัวนี้ขาดเลยนะ
โอ
ให้ให้ให้น็อตตัวนี้ขาดเลย
้
ให้น็อตตัวนี้ขาดเลยเพราะว่าเขาไม่อยากให้ภายในเขาเขาเสียหาย เพราะว่าลูกค้าไม่มีสลิปคลัตช์ไม่มีไม่มีตัวนิรภัยใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เลยทำให้น็อตตัวนี้มันขาด มันขาดอย่างนี้แต่เนี้ยผมให้มาหกร่องนะครับหกร่องก็คือมันก็ทั่วไปก็คือหกร่องนี่นะมันก็อ่า พี ที โอ ผมมีทั้งห้าร้อยสี่สิบแล้วก็พันรอบนะครับ
พันรอบอืม
สามารถเลือกได้แต่ที่สำคัญเนี่ยผมจะมีตัวนี้มาให้ด้วยเผื่อป้ามีเครื่องมือที่มันมาจากต่างประเทศนะครับ
โอ้
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นยี่สิบเอ็ดร่องนะครับ ยี่สิบเอ็ดร่อง นะฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะยี่สิบเอ็ดร่องนะฮะ
พันที
นะฮะยี่สิบเอ็ดร่อง
แต่ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนน็อต
ใช่ก็เปลี่ยนน็อตก็ขันน็อตออกแค่นี้ก็เอาเปลี่ยนยี่สิบเอ็ดร่องไปไล่เลย
ครับ
ก็คือป๋าไม่ต้องไปหาไอ้เพลายอยกากบาทที่มันเป็นแบบหกร่องมานี่ก็ป๋าก็จะใส่เลยเลยเฮ้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดร่องตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง พันรอบแล้วก็ห้าร้อยสี่สิบ
อืม
ตัวเนี้ยไอ้ไอ้คือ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 ที่มันพิเศษกว่าเขานะครับเนี่ยก็คือตัวนี้
แล้วเลยตัวหกหกร่องเนี่ยครับพันรอบเขาไม่ค่อยมีกันเหรอครับหรือว่าไงอุปกรณ์
อย่างอื่นก็ไม่มีนะเขาต้องใช้เพลายาวๆแหย่เข้าไปอย่างเงี้ยนะความหมายนะ
อืมอืม
แต่มัน
ไปเปลี่ยนเพลานะนะครับ
มัน บ้านเราทั่วไปมันก็หกร่อง
หกร่อง
หกร่องนะครับเนี่ยแต่เครื่องเครื่องมือเครื่องมือที่มาต่าง
อืมใช่
พิเศษ
ประเทศเนี่ย
ร้อย
อืม
ต่างประเทศ
ยี่สิบสองมีป่ะตัวเนี้ยไม่ไม่มี
มีครับ
มีป่ะร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองมีอยู่ในกล่องลังครับ
เราไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ใช้เนาะ
ไม่เคยไม่ได้ดูเลย
เหมือนกันครับ
ไม่เคย
เหมือนกันนะป๋า
มีครับ แล้วผมจับให้
เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยอยู่ข้างหลัง
เปลี่ยนได้ครับ ถ้ามันเปลี่ยนได้ป๋าถ้าไม่เปลี่ยนได้นะมัน
ไอไอเครื่องพวกอัดใบอ้อยอะครับเขาชอบใช้เกลียวไอตัวยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ
โอ้
มันมันเป็นเครื่องมือถ้าถ้ามันมีเครื่องมือที่มันมาจากยี่สิบเอ็ดร่องที่มันมาจากเมืองนอกอะครับ เราไม่ต้องไปหาไปหาเพลามาเปลี่ยนไม่ต้องไปเอาอะไรมากมายไงป๋าเพราะว่าให้ให้เรารู้ว่าเรามีเรามีตัวนี้อยู่แล้วข้อต่อตัวนี้อยู่แล้วอะแดปเตอร์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับมันก็มันก็จะง่ายเรานะฮะ
ไม่ต้องแปลง
แล้วก็ คือคือ พี ที โอ เนี่ย พี ที โอ ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะป๋ามันเป็น มันจะไม่เป็นแบบว่า เปิดแล้วก็ปิดเลยนะ เปิดแล้วก็ปิดเลยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าถ้ามันเปิดถ้าเป็นลักษณะเปิดปิดเลยเนี่ย มันเครื่องมือมันจะกระชากครับ
โอ้
กรึกอย่างเงี้ยมันจะเกิดการช็อคมันนะ ทีนี้ มันเลยออกแบบมาว่า พอกดเข้าไปปุ๊บมันหมุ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 นอยู่ปุ๊บพอพอพอเราจะหยุดไปพอหยุดปุ๊บพอมาตรงกลางเนี่ยปุ๊บมันจะหมุนอยู่นะครับ แต่หมุนแบบไม่มีแรง หมุนตามแรงเฉยเฉย พอเราจะต่อพอเราจะต่อเนื่องปุ๊บแล้วก็ปลดปลดหมุนต่อเนื่องมันก็หมุนต่อเนื่องเข้าไป
อ๋อมันมีเหมือนว่าตรงที่สวิตช์มันมีสามสองจังหวะ
ใช่มัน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 มีสามล็อกนะมันมีสามล็อกนะล็อก
แต่พวกพวกนิวฮอลแลนด์มันจะเบรกรุ่นเบรกกึกดังดังกึกเลย
เบรกเบรกเบรกกึกเลย มันกระชากไงครับมัน
อ
เออดังกึกเลืย
มันทำให้หัวเกียร์แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันเสียหายไง
ม อืม
นะครับผมก็เลยบอกว่าเออถ้ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นลักษณะของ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 บริการการการใช้งานลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าให้ลูกค้าเนี่ยมันมาตรงกลางถ้าทำงานต่อเนื่องให้ทำงานตรงกลางก่อนมาตรงกลางตรงกลางแล้วก็ จะจะหยุดก็ค่อยๆมาหยุดให้ให้มันสนิท แต่ต่อเนื่องก็ต่อเนื่องไปแค่แค่กดเบาๆนะครับกดเบาๆไปแค่นี้เองนะครับแล้วก็
อ๋อ
เออไอตัวนี้ก็คือหลักการของมันไม่ไม่ยากครับป๋าหลัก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 การก็คือมันมันป้องกันให้ให้ให้ตัวนี้กับเครื่องกับหัวเกียร์เครื่องมือมันไม่เสียหายแล้วก็ยอยกากบาทไม่ให้แตกง่าย
ครับ
แล้วแล้วถ้าอย่างอย่างที่เราใช้กับทาง Power Hero นะ เราตั้งความสูงไว้ เราตั้งความสูงตั้งความสูงไว้เออเอาแค่นี้พอเอาให้มันพ้นแบบว่าเอาประมาณสักให้มันพ้นประมาณสักสักพื้นสักประมาณสักฟุตหนึ่ง แล้วเราก็ เราก็ไม่ต้องหยุดเลยแล้วก็กดลงมา เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันไม่ได้เยื้องศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมครับมันไม่ได้ไปศูนย์เออแล้วแล้ว เราก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะทำให้มันงานเร็วไม่ต้องไปกดบ่อยไง แค่แค่ว่ากดปึ๊บแบบมันก็หมุนอยู่แต่ว่าหมุนไม่ได้หมุนแบบขัดตัวนะครับมันไม่ได้หมุนแบบขัดตัวนะครับเพราะว่าตอนที่
ครับ
Power Hero ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาแนะนำวิธีการใช้นะครับ Power Hero นะครับหรือว่าเพาเพาตัวนี้นะครับป๋านะ ผมแนะนำอย่างเดียวก็คือว่า ยังไงยังไงผมผมยังผมยังยืนยันคำเดิมอยู่นะว่าเวลามันหมุนมันต้องหมุนตรงๆแขนกลางช่างมัน
อ๋อ
นะครับแขนกลางช่างมันแขนกลางไม่ต้องนะแขนกลางไม่เกี่ยวนะแขนกลางไม่เกี่ยวนะ ยังไงเพาตัวนี้ให้มันตรงๆตรงหัวเกียร์ มันจะมันมันจะเยื้องข้างไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกากบาทป๋า
อืม
มันกากบาทมันจะหมุนแบบเยื้องศูนย์ไม่ได้ครับนะครับนะฮะไอ้ตัวนี้มันต้องหมุนแบบตรงๆครับนะฮะไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรข้างข้างมันนะครับตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ส่งสัญญาณจากตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ
ให้มันหมุนไปนะครับตัวนี้ เออตัวนี้ โอ้โหถ้าคุณป๊อกบอกว่าสามเมตรแต่ก็แจ๋ว <laughs> เพราะว่าเพราะว่าทาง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 ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่เขาซื้อไปทางด้วยนะครับทางเพชรบูรณ์ก็
ใช่
ก็แพ็กเกจสามเมตรเลยนะ
เออ
สามเมตรเออไป
มันมันทำงานได้ไวขึ้นด้วยอีกนิดนึงนะครับ
ก็ห้าสิบก็ก็ครึ่งเมตร
ห้าสิบเซนอ่ะเออ
ห้าสิบเซนก็เร็วนะพ่อเนาะ
สองสามรอบก็ปันหนีกันแล้ว
อืม
ใช่
ก็ก็
ตอนแรกที่พ่อซื้อบอกว่าพ่อเอาสามเมตรไปเลย
เราก็เราห่วงว่าตัวเล็กจะได้แบ่งคนงาน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
ได้
ใช่
ใช่
เออแบ่งคนงานได้
แต่ก็เหมือนกันนะป๋านะ ไอ้ตัวเล็กนะครับไอ้ตัวเล็กก็ ที่มันจะให้มันทนเนี่ยจะให้จะให้รถของป๋าทนมันป้องมันปลอดมันปลอดภัย ป๋าก็ต้องให้ให้เขาทำอย่างนี้นะให้ให้เขาอยู่ลักษณะของ
อ๋อ
เออให้ให้มันขยับอย่างนี้ได้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าของเมสซี่มันมีอย่างเดียวนะของยี่ห้ออื่นมันก็จะมีแต่ว่า
มีฮอนแดนนั่นก็มีมีบางตัวบางตัวมีรูรูรูสไลด์แบบนี้
นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย รูสไลด์อย่างเงี้ย
อืม
มีมี
ต้องให้เขารูสไลด์อย่างเงี้ยนะครับนะฮะเพื่อเพื่อป้องกันแล้วก็ อ่าเวลายกถ้ามันยกสูงๆเนี่ยถ้ามันยกสูงๆเนี่ยถ้ามันหมุนอยู่ยกสูงๆเนี่ยปุ๊บกากบาทมันจะแตกนะผมก็เลยบอกว่าเอออย่าให้เขาปิดก่อนให้เขาปิดสวิตช์วิดีโอก่อน แล้วก็ยกนะครับตัวนี้มันจะมันจะช่วยนะครับ เหมือนเหมือนกันครับอะไรอะไรเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ว่ามันใส่กันได้กับตัวนั้น เออง่ายรอบเกียร์ก็อันเดียวกันนะครับเออ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะว่าถ้าถ้าถ้าลูกค้าที่
แต่แต่กองอากาศนี่ทุกวันเลยต้องเป่า
ต้องบอกครับ
ต้องเป่าแล้วครับ
โอ้โหไม่ได้เลยวันเดียวอะโอ้โหฝุ่นงานอยู่กับฝุ่นอ่ะมันดูดใน
ฝุ่นเยอะเนาะ
ต้องบอกต้องบอกครับ
มันดูดอากาศให้เราไปใช้ข้าง
เออ
ดูคันนี้สิ
ในเนาะ
แนะแนะแนะนำนะช่างช่าง ช่างเม่นแล้วว่าถ้าเป็นช่างเม่น
เม่น
ถ้าถ้าถ้าเป็นสักป๋าแกแกไม่ได้ใช้งานแล้วสัก ถ้าเราเข้ามาดูให้แกนะให้เปิดฝาแอร์ครับเปิดฝาข้างบนนะครับเปิดข้างบนทำความสะอาดนะหาดูดเครื่องดูดพงดูดฝุ่นไว้เพราะเพราะว่าข้างบนข้างบนแอร์นะครับเพราะว่ามันจะมีฝุ่นนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีไม่ได้หรอกครับฝุ่นครับ
ใช่
<laughs> มันหนีไม่ได้หรอกนะฮะตัวนี้ เออ ก็ถ้า ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมนั่นแหละครับ
ครับมีมีเบอร์อยู่มีเบอร์อาจารย์พึ่งอยู่
<laughs> ไม่เรื่อง มีเบอร์นะครับ แต่ก็คงไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามัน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 เราใช้อยู่แล้วครับนะครับเราใช้อยู่แล้ว เออผมจะเพิ่มเติมนิดนึงนะป๋ามัน คือคือเนื่องจากว่า เวลาที่เราขับไถๆไปเนี่ยพวกเนี่ย มันก็มีบางทีผมก็กด diff lock เนาะ คำว่ากด diff lock เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย หรือว่าเหยียบ diff lock เหยียบเหยียบเหยียบล็อกกันฟรีเนี่ยมันจะอันตรายมันจะอันตรายกับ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 ทางทีมงานเราอะไรประมาณนี้จะใช้ในเรื่องของทาง ในเรื่องของเขาเรียกว่าเฉพาะติดลมติดลมอะไรประมาณนี้นะแต่พอตอนหลังๆมาเนี่ยเขาเขาจะเอา diff lock มาเนี่ยเพื่อกันลื่นเลยนะการลื่นก็คือการการมันลื่นถลายการการล้อฟรี มันก็ทำให้ ข้างข้างล่างข้างหลัง ข้างหลังมันเป็นล็อกกันฟรีเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะจับไป บายสีเดมูอ่า อ่าดอกจอกด้านหลัง
ครับ
มันก็จะร่วมกันทั้งสองข้างไม่ฟรีไปร่วมกันแล้ว ข้างหน้าก็จะเช่นเดียวกันบายสีที่บายสีเดมูหน้าก็จะมีดอกจอกเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็จะทำ diff lock มันก็จะไปทีนี้ ล้อทั้งสี่ล้อมันจะไม่ฟรีเลยนะมันจะไปทำงานเรื่อยๆไปเลยปื๊ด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 ไปเลย ถ้าในถ้าในสภาพพื้นที่ที่ป๋ามองดูแล้วว่า เราไถไปปุ๊บเนี่ยมันไถแล้วล้อมันฟรี นะครับแล้วก็อยากให้อยากให้มันไปเพราะมันเหมือนกันสี่ล้อเนี่ยปุ๊บเอ้ยกด diff diff lock เลยกดสวิตช์ diff lock เลยมันจะขึ้นมาตรงเหลืองๆที่เรากำลังทำงานนะครับเหลืองๆที่มาทำมันปุ๊บ
มีเห็นไหมผมเห็นผมใช้แต่กดเออสองเพลาสองหน
เห็น ฮะ
หนที่หนึ่งมันจะไป
ฮะ
แล้วก็หนที่สอง ที่ที่อาจารย์แนะนำอ่ะ
ครับผม แต่ถ้าตัวนี้แหละมันมันอย่างนี้ป่ะ
ยังยังยังไม่เคยใช้ดิบแล้ว
Diff lock นะครับ
อ๋อ
อันนี้คือ diff lock เนี่ย น้ำมันตัวเนี้ย มันจะเข้าไปข้างหน้าเลย มันจะล็อกหมดเลยข้างหลังก็ล็อกเป็นสี่ล้อหมดเลย หมุนไปสี่ล้อครับ นะครับทีนี้เวลาเวลาปลดเนี่ย เวลาปลดมันก็ปลดอย่างนี้ได้ เอ้ยเวลาปลดนะครับมันจะปลดอย่างนี้ได้ เอาละ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเอาขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเราลืมถ้าเราไม่มาปลดตัวนี้เราก็ปลดอย่างนี้ก็ได้ปลดเบรกก็ได้
กดเบรกก็หลุดเลยเหรอครับ
ครับผมกดเบรกก็หลุดเลย เนี่ยตรงนี้ นะฮะ ทีนี้ใช้ยังไงก็คือว่าในสภาพพื้นที่ที่มันเปียกหรือว่าดูดูว่าที่ว่าหรือว่าใบใบอ้อยที่มันมีแบบมันมันมันจะลื่นๆล้อซ้ายเราจะลื่นๆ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 อย่างเงี้ยเรากดเลยเรากด
ครับ
แต่ว่าว่าเรากดแล้วก็ทำงานมันก็มันก็จะไปกันหมุนกันวันที่สี่ร้อยใช่ไหมครับเพราะว่าอ่ามันรั่วไปหมดแล้วเพราะว่าดอกหยอกทั้งซ้ายทั้งขวานะมันจะรั่วไปหมดแล้ว
อย่างนี้เวลาเลี้ยวที่แคบจะเสียหายไหม
ทีนี้ทีทีนี้ทีทีนี้เลี้ยวผมก็มันก็ผมพูดตรงๆนะ แรงดันที่มันมาดันตัวเนี้ยมันประมาณสามสิบสามสามสามสิบอ่าสามสิบบาร์ นะครับสามสิบบาร์มันไม่เยอะมันไม่เยอะหรอกครับสามสิบบาร์เนี่ยมันมันสามารถดีดเราได้แต่ง่ายๆก็คือว่ารอเวลาไปถึงหัวงานป๋าก็เหยียบเบรกมันก็หลุดออกไงใช่ไหม
โอ้รถใช่ใช่
ป๋าพอถึงหัวงานมันก็เหยียบเบรกมันก็หลุดออกใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมอืม
เออแล้วก็พอตั้งลำใหม่มาก็ป๋าก็เอาตัวใหม่อย่างเงี้ย
กดใหม่
อืม
แล้วก็แค่นั้นเลยครับเออทีพอนี้ก็เหยียบเบรก
ครับ
พอเราต้องเหยียบเบรกอยู่แล้วใช่ไหมครับง่ายงานนะครับนั่นแหละ
แต่ผมทำงานผมใช้ไอ้สองเพลาแค่
อ๋อเออครับผม
จุดที่สอง
ครับผม
จุดหนึ่งแล้วยังไม่เท่าไหร่ต้องเอาจุดนั้นมาอีกที
นี่สองครับผมนั่นแหละสองครับผมก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้
เมื่อก่อนใช้จุดเดียว ที่ตอน ตอนไทยแรกอาจารย์
ครับ
ครับ
แนะนำว่าต้องใช้จุดแล้วทีนี้มันจะไปดุยเลย
ผมครับผมครับผมครับผมนั่นแหละนั่นแหละมันไปดุยเลยนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
จุดจุดที่สองคือยังไงผมยังไม่ค่อยรู้เลย
อ่า
กดสอง
เออ
ไอ้มันจะกดขึ้นไปสองทีอ่ะ
นะฮะ อย่างอย่างแรกที่มันจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยว
อ๋อมันจะเปลี่ยนหน้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้ามันเหยียบมันอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเวลาถ้ามันลื่นอยู่เนี่ยเราต้องกดให้มันเป็นโฟวิวเต็มเนี้ย
กดค้างเหรอครับ
กดค้างอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะเปลี่ยน
เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าถ้าอยากให้ดีกว่านี้อีกไปนี่เลย
มันมีมันมี option เสริมไง
อ๋อ
มันมีมันมี option ที่มันเป็นแบบ diff lock ไงเออ
กันฟรีมีสามระดับ
กันฟรีมีสายระดับไหน
แล้วมันแล้วมันแล้วมันดีขึ้นเยอะไหมพ่อ
นะ
พอใส่แล้วมันดีขึ้นเยอะไหมครับ
เออ
เมื่อกี้ผมเหยียบเบรกอยู่มันก็เลยไม่ติดนะพอเหยียบ นะ ผมจะกดออกไงนะกดออกอย่างนี้ได้นะเวลาเราเหยียบเบรกมันก็อยู่อย่างเงี้ยเออ
อ๋ออย่าเบรกก็ออกโอเค
ครับผมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่ถ้ามัน มันค้างอยู่เนี่ยต้องโทรหาผม <laughs> ไม่ได้นะ ไม่ค้างอยู่
อย่าค้างเลยครับงานเข้าเลย
เออก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับมันอาจจะเป็น แต่มันไม่ค่อยมีหรอกรถเก่ามันก็ไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถไถเจ้าตัว หกเจ็ดหนึ่งสาม หกเจ็ดหนึ่งสอง หรือ MF ตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ เอ่อ สี่เจ็ดศูนย์แปด แปดสิบห้า แรงม้า สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสิบสอง แรงม้ารวมถึง หนึ่งร้อยสอง แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง แรงม้านะก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวติดต่อเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นคอมเมนต์เอ่อเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ต่อได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับคันนี้อย่าลืมนะครับ หกเจ็ดหนึ่ง สาม ร้อยสามสิบสองแรงม้าสองล้านแปดแสนบาท ผ่อนผ่านไฟแนนซ์ธกสหรือโรงงานน้ำตาลก็ได้นะครับ